ครับ EP ที่
ที่พี่ทำ
3 นะครับวันนี้พบกับ
พี่ไม่เห็นนึกถึงใจลินบ้างเลย
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์
แล้วตอนนี้จะมาแคร์ความรู้สึกลินเหรอ
ฐานแซมนะครับเดี๋ยวดูพิมพ์สวยๆครับนะครับ มาดูพักกัน ครับ
ใช่คนที่ลินรู้จักหรือเปล่า
ครับ ดูโครงสร้างนะครับ นี่ครับ ไล่ขึ้นมานะครับ ขยายนิดนึงโอเค ครับเห็นไหมครับซุ้มนะครับซุ้มมีการขึ้นแบบธรรมชาติครับเห็นไหมครับขึ้นมา
อยากให้พี่กับมันแตกต่างได้มากกว่าเขา
องค์นี้ตัดชิดนิดนึงนะครับ พิมพ์ขนาดเล็กนิดนึงไม่ใหญ่มากครับนี่ดูธรรมชาติของพระนะครับ ครับข้างหลังครับยุบย่นชัดเจนครับดูเนื้อนะครับ นะครับ เม็ดละเอียดนะครับ อิฐกรวดทรายมีหมดนะครับ มีพร้อมนะครับ
พี่ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรแบบนี้
ครับ นะใช้ได้เลยการยุบการย่นนี่หดชัดเจนครับ ขอบข้างครับการตัดพิมพ์ก็ชัดเจนนะครับ
ขอใช้เวลาทั้งชีวิตพี่
นี่เม็ดขาวขุ่นเห็นไหมครับ
ชดใจอลินได้ไหม
ครับ ดูซุ้มการไล่ซุ้มครับซุ้มค่อนข้างจะเนียบนิดนึงนะครับฐานแซม
พี่ขอโทษ
นี่ใส่เงินใส่ทองครับ
ให้โอกาสพี่อีกครั้งนะ
ไหม นี่แขนครับโอ้ยนี่แมลง
ไม่ได้จริงๆ
ขออนุญาตครับ
พี่เสียลินไปแล้ว พี่เสียลินไปแล้ว พี่บอกว่ามันจบไปแล้ว บอกว่าไม่ใช่คนที่ลินรู้จัก มีอะไรที่ลินควรรู้อีกไหม
โอเค ตรงนี้จะมีซุ้มแป้วนิดนึงเห็นไหมครับ
มีอะไรที่มันจะทำให้ลินเสียใจอีกไหม
กำลังจะม้วนเห็นไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
แมลงครับแมลงกิน
พี่แน่ใจนะ ไม่งั้นลินจะไม่ยกโทษให้พี่อีกเลย
ค่อนข้างจะสวยนุ่มๆครับคลาสสิกคลาสสิกหน่อย นะครับ ฐานแซมขัดนี่อย่างนี้เขาเรียกขัดเพชรนะครับ ตุ้มสองตุ้มครับ เสียเวลา2 นาทีนะครับได้ดูภาพสวยๆชัดๆชัวร์ๆครับนี้เราออกบัตรให้อยู่แล้วนะครับทางร้านเรา
ต่อไปนี้ลินจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก
ขอบคุณครับในการติดตามพระเครื่องนาศึกกด Subscribe
ลินจะพยายามให้อภัยพี่
กดสั่นกระดิ่งนะครับกดติดตามนะครับตามเพจเรานะครับทาง
แต่ลินก็ไม่รู้ลินจะทำได้หรือเปล่า
YouTube เราจะนำพระดีๆพระสวยๆมาให้ท่านดู
อาจจะต้องใช้ความพยายามไปทั้งชีวิต
ทุกๆวันนะครับขอบพระคุณครับ